楽しい日本語。こんにちは皆さん。今日は日本語を勉強しましょう。
チピムスドリル。シャボン玉こんな。
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เซนเซจะมาสอนคำศัพท์นะคะคำว่ามารุนะคะ มารุแปลว่าวงกลมนะคะ และให้นักเรียนฝึกเขียนตามรายงานที่เซนเซให้ไปเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนตามเส้นปะเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ออกเสียงตามเซนเซเลยค่ะ มารุ วงกลม
丸いのは
มารุ วงกลม มารุ วงกลม อย่าลืมไปฝึกกันนะคะเด็กๆ
丸いのは私。
ほんとだ。
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ さよなら。
小中学生の無料学習プリントはチビムスドリルで検索。